สวัสดีครับเพื่อนๆ ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเต็มไปด้วยเรื่องเล่าและตำนานต่างๆ มากมาย เกี่ยวกับสัตว์ร้ายที่อยู่บนโลก แน่นอนว่าหลายๆ เรื่องก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าหรือเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น แต่ก็มีบางเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ และวันนี้ The Teller จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูตำนานของไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายที่อาจซ่อนตัวอยู่ในคองโก ซึ่งก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ในโลกของเรานั้นมีหลายตำนานที่ได้เล่าถึงไดโนเสาร์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลผู้คน และคลิปหลุดต่างๆที่เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตก็อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญ แม้แต่นักสัตววิทยา หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ดึกดำบรรพ์ก็ไม่สามารถทราบถึงตัวตนของสัตว์ชนิดนี้ได้ หรือว่ามันจะเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานอย่าง mokele mbembe แห่งแม่น้ำคองโก หรืออาจจะเป็นอย่างอื่น อย่างอื่นที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ถ้าไดโนเสาร์เคยอยู่บนโลกจริงๆ พวกมันก็อาจจะหลบซ่อนอยู่สักแห่งบนโลกก็เป็นได้ โดยหนึ่งในที่หลบซ่อนชั้นยอดก็อาจจะเป็นที่คองโกบาซิน เพราะที่นี่คือป่าฝนที่ใหญ่เป็นอันดับสองในโลก ซึ่งมีพื้นที่กว่า หนึ่งจุดสาม ตารางไมล์ หรือถ้าจะเทียบกันง่ายๆ มันใหญ่กว่าประเทศอินเดียทั้งประเทศซะอีก ทำให้มันเป็นสถานที่ที่เหมาะที่อาจจะมีสัตว์ประหลาดมาหลบซ่อนตัวอยู่นั่นเอง เนื่องจากพื้นที่ขนาดมหึมาของมันทำให้มันคาบเกี่ยวไปถึง หก ประเทศ ทั้งประเทศแคเมรูน แอฟริกากลาง คองโก ประเทศกาบอง ประเทศกินี และสาธารณรัฐคองโก โดยมีคองโกที่มีพื้นที่กว่า เก้าแสน ตารางไมล์ อีกทั้งยังมีป่าฝนเขตร้อนถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งโลกอีกด้วย ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ โดยนอกจากที่นี่จะเป็นป่าฝนแล้ว มันยังมีแม่น้ำคองโก ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดเป็นอันดับที่ห้าของโลก โดยมีความยาวถึง สองพันเก้าร้อย ไมล์ และยังมีรายงานว่าในคองโกบาซินนั้น แค่นกก็มีมากกว่า หนึ่งพัน สายพันธุ์แล้ว และเนื่องจากพื้นที่อันใหญ่โตของมัน ทำให้การสำรวจยังคงไม่สมบูรณ์แบบ ในบางพื้นที่ยังไม่เคยมีมนุษย์เข้าไปเลยด้วยซ้ำ โดยเหตุผลหลักที่ทำให้การสำรวจยังไม่สมบูรณ์นั้นก็คือ อย่างแรกขนาดของมัน ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของความรุนแรง และความไม่สงบสุขในบริเวณใกล้เคียง ทำให้เป็นเรื่องยากต่อนักวิทยาศาสตร์ที่จะเข้าไปสำรวจนั่นเอง และเพราะอย่างนั้นจึงทำให้เกิดตำนานต่างๆ เกี่ยวกับพื้นที่ลึกลับนี้ขึ้นมา เช่น สัตว์แปลกๆที่อยู่ในป่า แต่เพราะว่าไม่มีนักวิทยาศาสตร์เข้าไปสำรวจได้ จึงทำให้เรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม ไม่กี่ปีที่ผ่านมา เรื่องราวความไม่สงบสุขก็ได้ผ่อนคลายลง ทำให้มีคนที่สามารถเข้าไปสำรวจป่าแห่งนี้ได้บ้าง โดยมีการค้นพบกบและค้างคาวสายพันธุ์ใหม่ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้พูดว่า ถ้าเราสามารถค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ในเวลาสั้นๆแค่นี้ได้ ผมสงสัยจริงๆว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ข้างในอีก นอกจากนี้แล้ว พืชกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บมาได้นั้น ไม่สามารถระบุถึงชนิดหรือสายพันธุ์ของมันได้ และยังมีการค้นพบกอริลลาสายพันธุ์ใหม่ที่มีความสูงกว่า สอง เมตร แต่มีลักษณะนิสัยเหมือนกับลิงชิมแปนซี เพราะฉะนั้นในอนาคตเราอาจจะค้นพบสัตว์ประหลาดในตำนานอย่าง mokele mbembe ก็เป็นได้ ซึ่งสิ่งมีชีวิตตัวนี้อาจจะเป็นไดโนเสาร์ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ลึกลับแห่งนี้ mokele mbembe มีความหมายว่าสิ่งที่หยุดยั้งกระแสของแม่น้ำ ซึ่งมันเป็นตัวตนที่เป็นตำนานในป่าแห่งนี้ มันถูกบรรยายไว้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีคอและหางที่ยาว ซึ่งฟังดูคล้ายๆกับสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสเลย เอมเบมเบ้นั้นมีความยาวประมาณ สามสิบห้า ฟุต และมีความสูงใกล้เคียงกับช้าง หรือประมาณ เจ็ด ฟุตนั่นเอง มันมีผิวหนังที่เป็นสีน้ำตาลเทาอ่อน บางตำนานก็ว่ามันมีเขาอยู่บนหัว และอาศัยอยู่ภายในถ้ำ จากบางรายงานก็กล่าวว่ามันเป็นสัตว์กินพืช แต่ก็มีความดุร้าย พวกมันสามารถฆ่าจระเข้ ฮิปโป หรือช้างได้ง่ายๆ แต่ก็มีอีกหลายตำนานที่อ้างว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อเช่นกัน อย่างไรก็ตาม มันก็ถือเป็นไดโนเสาร์ที่น่ากลัวอยู่ดี หลายปีที่ผ่านมานี้ มีหลายรายงานที่อ้างว่าได้พบเจอกับ mokele mbembe แต่รายงานการพบเห็นครั้งแรกนั้นก็คือในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ผู้เผยแพร่ศาสนาชาวฝรั่งเศส เลวิน ได้ผ่านมาอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำคองโก จากนั้นเขาก็เห็นรอยเท้าขนาดยักษ์ของสัตว์ปริศนาที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า สาม ฟุต และถ้ารวมเล็บด้วย รอยเท้านี้ก็จะมีขนาดพอๆกับกวางทั้งตัวเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าสัตว์ที่ทิ้งรอยเท้าปริศนานี้ไว้ ก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาให้ใครเห็น โดยในปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ได้มีการตีพิมพ์ชีวประวัติที่ชื่อว่า Beasts and Men ซึ่งเขียนโดยนักล่าสัตว์ชาวเยอรมัน คาร์ล เฮเกนเบก โดยเขาได้อธิบายเรื่องราวที่เขาได้ยินมาจากโรดีเซีย ซึ่งเป็นที่รู้จักในปัจจุบันในชื่อซิมบับเว และเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่มีครึ่งหนึ่งเป็นช้าง และอีกครึ่งเป็นมังกร โดยมันดูเหมือนกับบรอนโตซอรัส ซึ่งเขาได้ออกไปตามหาสัตว์ชนิดนี้ แต่ก็ไม่สามารถหาเจอ แล้วเมื่อชีวประวัติของเขาได้ตีพิมพ์ออกมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนังสือพิมพ์ The Washington Post ก็ได้ตีพิมพ์ข่าวโดยมีหัวข้อว่าบรอนโตซอรัสยังมีชีวิตอยู่ และผู้คนก็ต่างพากันนึกถึงตำนานของ mokele mbembe ขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานว่ามันมีตัวตนอยู่จริงๆ แต่คนก็ยังไม่หยุดความพยายามที่จะตามหามันนั่นเอง ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นักชีววิทยาที่เกษียณไปแล้ว รอยแมคคอย ได้เดินทางไปที่ประเทศคองโก เพื่อที่จะตามหาสัตว์ประหลาดปริศนาตัวนี้ แมคคอยนั้นมีความสนใจเป็นอย่างมากในเรื่องของสัตว์ลึกลับ โดยเฉพาะสัตว์ในตำนานตัวนี้ และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พบกับเอ็มเบมเบ้ด้วยตัวเอง แต่เขาก็ได้ฟังเรื่องเล่าจากชาวบ้านมามากมาย จากนั้นก็ได้มีทีมงานชาวญี่ปุ่นที่เดินทางตามรอยของแมคคอย และได้ทำในสิ่งที่แมคคอยทำไม่ได้ โดยการบันทึกภาพไดโนเสาร์ตัวเป็นๆ โดยภาพที่บันทึกได้นั้น คือภาพของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่กำลังมุ่งหน้าผ่านทะเลสาบ หลายคนต่างเชื่อว่านี่คือหลักฐานของเอ็มเบมเบ้ แต่ความจริงแล้วมันอาจจะเป็นแค่จระเข้หรือว่าช้าง ไม่ก็คนที่กำลังพายเรือแคนูอยู่ก็เป็นได้ จนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด ได้มีการออกสำรวจเพื่อค้นหาสัตว์ประหลาดตัวนี้กว่า ห้าสิบ ครั้ง และก็มีหลายคนที่อ้างว่ามีความสำเร็จมากมายในการตามหา แต่ภาพที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็ไม่สามารถระบุตัวตนได้ แต่ก็มีหลายคนที่อ้างว่าได้พบกับมันจริงๆ โดยการสัมภาษณ์จากสำนักข่าว บี บี ซี ชายคนหนึ่งกล่าวว่า ผมนั้นกำลังนั่งอยู่บนเรือ ในตอนที่ผมเห็นมันนั้น มันเริ่มที่จะไล่ตามพวกเรา ตามพวกเราขึ้นมาบนบก เราต่างต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด เพื่อนๆครับ การสัมภาษณ์ครั้งนี้มันพอจะเป็นหลักฐานได้ไหม หรือมันเป็นเพียงการเข้าใจผิดของผู้ให้สัมภาษณ์เท่านั้น เอาละครับ มีใครเชื่อบ้างไหมครับว่าทุกวันนี้ไดโนเสาร์อาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นได้ แต่ถ้ามีคนเชื่อเพราะเห็นคลิปนี้ งั้นผมจะมีข่าวร้ายมาบอกให้ฟัง เพราะถ้าดูจากขนาดตัวของพวกมันแล้ว ก็เป็นไปได้ยากที่พวกมันนั้นจะเป็นไดโนเสาร์ แล้วถ้าหากว่าเราเล่นวิดีโอแบบกลับหลัง ภาพที่ได้มันก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว และถ้ามองดีๆ ก็จะเห็นว่าเจ้าตัวเล็กพวกนี้มีขนปกคลุมอยู่ แน่นอนว่าพวกมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ เพราะว่าพวกมันคือโคอาที สัตว์ท้องถิ่นประจำอเมริกาใต้และอเมริกากลาง ซึ่งมีคนมาทำภาพเป็นวิดีโอกลับหลัง ทำให้ดูเหมือนกับว่าหางของพวกมันนั้นเป็นคอยาวๆของไดโนเสาร์นั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องหลอกลวง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอ็มเบมเบ้จะเป็นเรื่องหลอกลวงด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามีหลายครั้งหลายหนที่สัตว์จากเรื่องเล่าของชาวบ้านนั้นมีตัวตนอยู่จริงๆ ยกตัวอย่างเช่น ตุ่นปากเป็ด ในปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ประเทศอังกฤษได้ส่งคนไปสเก็ตภาพตุ่นปากเป็ดในประเทศออสเตรเลีย แต่สุดท้ายก็ต้องยกเลิกไป เพราะคิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องหลอกลวง และในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้มีการส่งตัวอย่างหุ่นจำลองของตุ่นปากเป็ดมาให้คนอังกฤษดู และนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ตัดสินใจว่ามันเป็นของปลอมในทันที พวกเขาค้นหารอยเย็บ เพราะคิดว่ามีคนเอาปากเป็ดมาเย็บติดกับตัวบีเวอร์ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกวันนี้เราก็รู้แล้วว่าตุ่นปากเป็ดนั้นมีตัวตนอยู่จริงๆ เช่นเดียวกับที่ชาวบ้านจากคองโก เชื่อว่า mokele mbembe นั้นมีตัวตนอยู่จริงๆ ซึ่งภาพนี้ถูกบันทึกในขณะที่กำลังสัมภาษณ์ชาวบ้าน โดยพวกเขากำลังให้คำแนะนำเกี่ยวกับเอ็มเบเบ้ในขณะที่อยู่ในแม่น้ำ แต่ถ้าหากคุณมองดีๆแล้ว คุณก็จะเห็นได้ว่าในแม่น้ำนั้นข้างหลังมีอะไรกำลังเคลื่อนไหวอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าสัตว์ประหลาดที่โผล่มาได้ถูกจังหวะพอดีนั่นเอง และเนื่องจากขาดทรัพยากรทางการเงินและเทคโนโลยีในการตามหาเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ การพิสูจน์ถึงการมีตัวตนของมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร โดยเฉพาะกับพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่ยังไม่ได้รับการสำรวจนี้ ถ้าหากเรามีเครื่องมือที่สามารถสแกนพื้นที่ได้เป็นวงกว้างได้ เราก็อาจจะสามารถหาหลักฐานได้มากกว่านี้ แต่โชคร้ายที่เครื่องมือเหล่านั้นมีราคาที่สูงเกินไป และกินเวลามากเกินไป แต่ถ้าเรายังมีการค้นคว้าต่อไป สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่า mokele mbembe นั้นมีตัวตนอยู่จริงๆหรือเปล่า เพียงแค่มันอาจจะใช้เวลาอีก ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีในการตามหาเท่านั้นเอง